ธรรมแท้นานาธาตุ สัมมาปัสสังนิพพินตติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคะขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติมุจจติ เพราะมีความสิ้นไปแห่งนันทิ และราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้สาธุสาธุสาธุ อ่ะวันนี้จะมา แสดงธรรมในหัวข้อ สัตตนัง นี่คือชื่อ ของสัตว์ คำว่าสัตว์เนี่ยมันหมายถึงหมายถึงอะไร สัตว์หมายถึง การเวียนว่ายตายเกิด ของจิต นะ ของจิตเราที่มีอยู่นี่แหละนะ เมื่อถึงวันสุดท้ายของ ของจิตเกิดขึ้นเรียกว่าจุติจิต นะก็จะเคลื่อนออกไปจากร่างกายอันนี้ เพราะมันหมดอายุไขของกรรมแล้วที่ให้มาแค่นี้ มันก็จะไปเกิดใหม่ ตรงนี้แหละ การที่ไปเกิดใหม่เนี่ยเพราะมีความเป็นสัตว์ตรงนี้อยู่ นะผู้ที่มีความเป็นสัตว์อยู่เนี่ยมีข้องคือข้องในการเกิดอยู่ จะต้องได้ภพภูมิใหม่ภพภูมิใหม่ ในสามเอ็ดภพภูมิ โดยการเกิดในกำเนิดสี่ ไม่ว่าผู้นั้นจะเกิดในครรภ์เกิดในไข่ เกิดด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม เรียกว่าเสสังทชะ หรือเกิด ออกมาเป็นตัวเต็มวัยเลยสมบูรณ์บริบูรณ์ นะ เรียกว่าโอปาติกะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สิบหกปีนะเรียกว่าเทพธิดา ถ้าเป็นผู้ชายก็เทพบุตรยี่สิบปีบริบูรณ์ อย่างนี้จนไปถึงวันสุดท้ายของอายุไข ดวงจิตนั้นก็จะ แตกดับพร้อมกับกายทิพย์ก็แตกดับ ก็จะ ได้ภพภูมิใหม่อีก ในความเป็นสัตว์นั่นแหละ เพราะว่าความเป็นสัตว์เนี่ยมันอยู่ในจิตนะมันอยู่ในจิตของเรา นะ ทีนี้มีการหนึ่งการ สมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้า ท่านทรงแสดงธรรมอยู่นั้น นะ มีพราหมณ์คนหนึ่งซึ่งบวชใหม่ๆบวชมาใหม่ๆ นะเป็นผู้มีอายุแล้วนะ ชื่อว่าพราหมณ์ราธะ เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตร ก็มีความข้องขัดข้องข้องใจไม่เข้าใจในเรื่องธรรมสัตว์นี้อยู่ ไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกับพระสารีบุตรเพราะกิจ กิจภารกิจของท่านก็มากนะ ต้องออกไป แสดงธรรมตามที่ต่างๆ เพราะนั้นพระศาสดาทรงประทับอยู่ที่โคนต้นไม้ในเชตวันมหาวิหาร พราหมณ์ราธานี่ก็ในโอกาสก็เข้าไปก้มลงกราบ แล้วก็ทูลถามพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าสัตว์สัตว์ดังนี้ อันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าใดเล่าพระเจ้าข้า พระองค์ก็ตรัสว่าดูกรพราหมณ์ ความพอใจอันใด ราคะอันใด นันทิอันใด ตัณหาอันใด มีอยู่ในรูป มีอยู่ในเวทนา มีอยู่ในสัญญา มีอยู่ในสังขารทั้งหลาย และมีอยู่ในวิญญาณ เพราะการติดแล้วข้องแล้ว ในสิ่งนั้นๆ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ นะนี่คำว่าคำว่าสัตว์ในนิยามที่พระศาสดาได้แสดงไว้ นะ มันเกี่ยวถึง ธรรมนะสี่ สี่องค์ธรรม ก็คือพอใจราคะนันทิตัณหา ความพอความพอใจนี่คืออะไร คือโลภะ โลภะเจตสิก ซึ่งเป็นตัวเหตุ ซึ่งเป็นเหตุหรือเป็นเชื้อที่ทำให้ให้ติดให้ข้องคาอยู่ นะกับสิ่งนั้นๆ ไม่ว่าจะเกิด จิตเกิดทางตาเห็นขึ้นมาก็ติดแล้วพอใจแล้ว นะพอใจก็จะ คิดปรุงแต่งอยู่งั้นนะในที่สุดก็ทุกข์ นะไม่ว่าจิตนั้นจะเกิดทางหูเสียงเพราะๆก็ติดแล้ว คิดปรุงแต่งไปทุกข์ นะทางกลิ่นนะได้กลิ่นหอมๆนะก็ปรุงแต่งไปนะเกิดขึ้นมาแล้วก็ปรุงแต่งไปทุกข์ นะลิ้นได้รสอร่อยอร่อย นะก็จะ ปรุงแต่งไปสู่ทุกข์ กายที่สัมผัสนะ เกิดขึ้นมาก็จะปรุงแต่งไปสู่ทุกข์ หรือนะใจที่นึกคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะไม่ว่าจะในอดีตหรือในอนาคต ที่ปรุงแต่งไปนั้นก็เกิด ทุกข์ขึ้นมาอีก ตรงนี้เรียกว่าสัตว์เรียกว่าติดนะติดอยู่อย่างนี้นะ ในตัวความพอใจเนี่ย คือตัวปรมัตถ์มันคือโลภะเจตสิก เมื่อมีโลภะเจตสิกมันก็มีเหตุสองที่ประกอบเป็นตัวหนุนอยู่คือโมหะเจตสิก จะเกิดอยู่อย่างนี้นะเกิดสองเหตุอย่างนี้ ทำให้จิตนั้นมีกำลัง แล้วเกิดเป็นกรรมที่เป็น ที่เป็นกรรมสำเร็จ นะแล้วจะให้ผล ให้ผลเกิดขึ้นในภายภาคหน้าให้จิตให้ กรรมภพและอุปติภพ เกิดมาเป็นสภาพร่างกาย แล้วก็ใช้ชีวิต เป็นไปตามวัฏจักรอย่างนี้ นะ ตัวที่สองราคะราคะเนี่ยคือติดหนักกว่าเก่านะซึมซับเป็นเนื้อเดียวกันเลย นะ ความพอใจยังธรรมดาพอใจแล้วมันยังพอทนได้ แต่พอมาถึงตัวราคะเนี่ยมันมันทนไม่ได้เลย เพราะมันซึมเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันจน จนแยกออกไม่ได้ต้องต้องทำนะต้องเป็นไปอย่างนั้น นะ เหมือนกับน้ำกับน้ำนมนะ มันเข้าไปเนื้อเดียวกันแล้วแยกไม่ออก เนี่ยมันหนักหนักมาก หนักมากคำว่าราคะเนี่ยคือมันซึมซับเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกัน มันหนักกว่าพอใจ นะเป็นโลภะเหมือนกันแต่มันมีกำลัง ที่เพิ่มเข้ามาอีกโดยตัวตัวทิฏฐิตัวเห็นผิด นะ เห็นผิด เห็นว่าของไม่งามเนี่ยว่ามันงาม มันก็เลยปรุงแต่งกันจน จนเป็นเนื้อเดียวกันนะแล้วออกไม่ได้ตายคาอยู่นั้น และตัวต่อมาก็นันทินี่ก็เหมือนกันเพลินเพลินในความสุขกัน เพลินในการคิดปรุงแต่งเพลินอยู่นั้นเพลินในโลภะนั้น นะนี่ก็หนักนะ แล้วต่อมาก็ตัณหา ตัณหาตัวนี้ตัวกระเสือกกระสนทุรนทุราย นะที่จะแสวงมาเพื่อตอบตอบสนองความต้องการนั้น ตัวนี้ก็หนักนะ มันจะเป็น อุปทานอยู่แล้วมันจะเป็นตัว ยึด แล้วก็พร้อมที่จะให้ชาติขึ้นมาชาติแห่งความทุกข์นั้น สี่องค์ธรรมเนี้ยนะเป็นตระกูลของโลภะ เมื่อมีโลภะก็มีโมหะ เมื่อมีโลภะมันก็มีโทสะ เมื่อมันไม่ได้ดังใจไม่สมหวังไม่สมประโยชน์ มันก็จะเป็นความไม่พอใจเกิดขึ้น มันก็จะเกิดเป็นโทสะขึ้นมาก็จะทำงานไป ทางที่ ทำให้เดือดร้อน ขัดกลุ้ม นะทุรนทุรายในใจนั้นเปรียบเหมือนไฟที่เผาผลาญอยู่ นะเพราะฉะนั้นความเป็นสัตว์เนี่ย เป็นจาก เหตุปัจจัยในสี่องค์ธรรมนี้ นะที่ประกอบเข้ามาในจิต นะเป็นเหตุเป็นเชื้อ นะเมื่อมันเกิดขึ้นเมื่อเชื้อทั้งหลายเกิดขึ้นสองเหตุขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมีสาเหตุนะสาเหตุซึ่งเป็นเหตุที่ประกอบอยู่แล้ว อยู่ในกลุ่มหมวดหมู่ของโลภะโทสะ โมหะเจตสิกนั้น ก็จะสะสมกำลังคนหนึ่งกำลังเข้ามา พร้อมกับอัญญาสมัยอัญญาสมนาเข้ามาอีก มันก็เลยหลุดไม่ได้หลุดไม่ได้ก็จะทุกข์อยู่นี้เปลี่ยนไปตายเกิด ทุกข์อยู่อย่างนี้ ในสามสิบเอ็ดภพก็มีโทสะ เมื่อมันไม่ได้ดังใจไม่สมหวังไม่สมประโยชน์ มันก็จะเป็นความไม่พอใจเกิดขึ้น มันก็จะเกิดเป็นโทสะขึ้นมาก็จะทำงานไป ทางที่ ทำให้เดือดร้อน ขัดกลุ้ม นะทุรนทุรายในใจนั้นเปรียบเหมือนไฟที่เผาผลาญอยู่ นะเพราะฉะนั้นความเป็นสัตว์เนี่ย เป็นจาก เหตุปัจจัยในสี่องค์ธรรมนี้ นะที่ประกอบเข้ามาในจิต นะเป็นเหตุเป็นเชื้อ นะเมื่อมันเกิดขึ้นเมื่อเชื้อทั้งหลายเกิดขึ้นสองเหตุขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมีสาเหตุนะสาเหตุซึ่งเป็นเหตุที่ประกอบอยู่แล้ว อยู่ในกลุ่มหมวดหมู่ของโลภะโทสะ โมหะเจตสิกนั้น ก็จะสะสมกำลังคนหนึ่งกำลังเข้ามา พร้อมกับอัญญาสมัยอัญญาสมนาเข้ามาอีก มันก็เลยหลุดไม่ได้หลุดไม่ได้ก็จะทุกข์อยู่นี้เปลี่ยนไปตายเกิด ทุกข์อยู่อย่างนี้ ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ ในสี่กำเนิด นะ ยกเว้น ภูมิที่เป็นภูมิของพระอรหันต์ ภูมินี้หมดจากความเป็นสัตว์แล้ว นะเพราะว่าจิตนั้น ไม่มีอะไรอยู่ข้างในแล้ว ไม่มีการคิดปรุงแต่งมีแต่สภาวะที่เป็นกริยา สภาวะเป็น สภาวะความเป็นในสิ่งต่างๆนั้นในชีวิตที่ต้องใช้อยู่ เท่านั้นเอง นะถ้าหมดชาตินี้ไปก็จะหมดเลยเป็นปรินิพพาน ดับทั้งกายดับทั้งจิต ดับทั้งกิเลสดับหมดเลย จิตนั้นก็จะสว่างไสวอยู่ ไม่มีปัจจัยใดๆที่จะทำให้เกิด นะเชื้อใดๆทำให้เกิดเป็น สภาพร่างกายควบคุม ทั้งจิตและกายได้อีก นะ อย่างที่พระองค์ได้แสดงไว้นะ เราก็ไปศึกษาสี่องค์ธรรมนี่แหละ องค์ธรรมคือละพอใจราคะนันทิตัณหา นะเมื่อมันเกิดที่รูปมันก็เกาะที่รูปทั้งสี่เลย สี่รูปคือรูปรูปต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็น รูปที่เกิดทางตาทางหูจมูกลิ้นกายนี่รูปรูปเหล่านี้ที่ปรากฏขึ้นมาเป็นจิตเนี่ย มันก็จะเกาะพร้อมกันทั้งสี่เลย นะทั้งพอใจทั้งราคะเมื่อพอใจแล้ว มันก็เพิ่มกำลังขึ้นมาจะเป็นราคะเพิ่มกำลังขึ้นมาจะเป็นนันทิ และเป็นตัณหา ในที่สุดก็เกิดชาติชาติทุกข์ขึ้นมา ไปเกาะที่เวทนาก็เหมือนกันไปรวมลงที่เวทนาก็เหมือนกัน จากเวทนาที่มีความรู้สึกตัวธรรมดาหรือเฉยๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นมาความพอใจก็ขวนขวายกระวนกระวาย กำหนัดขึ้นมานะเป็นราคะ ราคะนี่คือมันซึมซับ เป็นเนื้อเดียวกันก็หนักขึ้นมา แล้วก็เพลินต่อแล้วก็ ทุรนทุราย นะจนเป็นชาติทุกข์ เหมือนกันสัญญาสังขารและวิญญาณ อย่างละสี่ละสี่ รวมแล้วยี่สิบ ออกไม่ได้เลยเปลี่ยนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ ถ้าผู้ใดไม่รู้ธรรมของพระศาสดา จะไม่มีทางออกได้พระองค์ก็ตรัสไว้แล้วให้เธอเจริญในจรณะ วิชาและจรณะสัมปันโน นะตรงนี้ เดินสลับนั่งวันละยี่สิบชั่วโมง ติดต่อกันนะไม่เกินเจ็ดปี ก็จะออกจากความเป็นสัตว์นี้ได้นะ วันนี้ก็เห็นสมควรแก่ธรรม ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากคำภาษาไว้ให้เป็นข้อคิดแก่ทุกๆคน ตัสสะไมหังภิกขเวอปมาตาติกตาโพธิอปมาตาติกโตอนุตตรัสโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรมก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคน และผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกผู้ทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญ ในพระธรรมของพระศาสดา ด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญสาธุสาธุ สาธุ